พี่นายกับน้องนิวมาที่องค์พระปฐมเจดีย์เป็นตลาดโต้รุ่ง มีของขายตอนกลางคืนเยอะแยะไปหมดเลย นี่ป๋าเห็นร้านปลาหมึกย่างแล้วป๋ากำลังเดินเข้าไป นี่ปลาหมึกสองตัวห้าสิบบาทที่ป้าเขาบอกนะครับ อันดับแรกก็คือ ป้าเขาจะหยิบปลาหมึกมา แล้วก็เอาไปปิ้งที่เตาถ่าน นี่กลิ่นหอมมากเลยครับกลิ่นปลาหมึก เตาถ่านนี่ไฟแดงมากเลย น่ากินเลยนะปลาหมึกตัวนี้ ป้าเขาก็พลิกปิ้งสองด้านนะครับ กลิ่นหอมมากเลยเด็กๆ อ่า พอปิ้งเสร็จแล้วป้าก็เอาไปบด บดให้ปลาหมึกตัวใหญ่ นี่ป้าเขาก็บดไปบดมาบดไปบดมา นี่ป้าเขาก็ปรับขนาด บดให้มันถี่กว่าเดิม ให้มันแบนตัวยาวเลย อ่า พอบดเสร็จป้าเขาก็จะเอาใส่ถุงกระดาษนะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มรสเด็ดมากเลย นี่ อันนี้คือน้ำเชื่อม ป้าเขาก็จะใส่น้ำเชื่อมไปก่อน แล้วก็จะใส่ถั่วลิสงบดนะ แล้วก็จะมีพริก อ่า ไม่แน่ใจเด็กๆกินได้หรือเปล่าพริก